หยุดดูเดี๋ยวนี้ เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือสิ่ง ที่ไม่มีใครกล้าทำมากว่า 40 ปีเป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ที่รถกระบะเคขนาดเล็ก ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 660 ซีซีใช่ ดีเซลในรถเคแรงบิดมหาศาลประหยัดน้ำมันสุดขีด และความทนทานระดับตำนานนี่ ไม่ใช่แค่ข่าวรถธรรมดา แต่นี่คือการปฏิวัติที่อาจเขียนประวัติศาสตร์รถเคขึ้นใหม่ ทั้งหมด ยินดีต้อนรับสู่รอยัล ไรส์ที่ที่เราพาคุณไปพบกับยานยนต์ที่กล้าท้าทายกฎเดิมของโลก Toyota ได้เปิดตัวรถกระบะเคขนาดเล็ก พร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 660 ซีซี ซึ่งนับเป็นรถเคดีเซลคันแรกในรอบกว่า 40 ปีนี้ ไม่ใช่แค่การเพิ่มทางเลือกเครื่องยนต์ แต่มันคือการท้าทายข้อจำกัด ทางวิศวกรรมและกฎระเบียบที่มีมายาวนานตลอดประวัติศาสตร์รถเค ไม่มีผู้ผลิตรายใดกล้าใช้เครื่องยนต์ดีเซล เพราะเครื่องดีเซลต้องรับแรงดันการเผาไหม้ที่สูงมาก หากทำให้มีขนาดเล็กเกินไปมักจะเกิดปัญหาเรื่องความทนทานและอายุการใช้งานแต่ Toyota ทำในสิ่งที่ไม่มีใครทำได้ หลังจากใช้เวลากว่า 7 ปีในการวิจัย และพัฒนาผ่านการทดสอบ ในสภาพโหดที่สุด ในที่สุด Toyota ก็ประสบความสำเร็จในการสร้างเครื่องดีเซล 660 cc น่าแข็งแกร่งประหยัดและเชื่อถือได้เครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบเทอร์โบนี้ ให้กำลังสูงสุด 64 แรงม้า ซึ่งเป็นค่ามากที่สุดที่กฎหมายรถเคญี่ปุ่น อนุญาตแต่จุดเด่นที่แท้จริงไม่ใช่แรงม้ามันคือแรงบิดเครื่องยนต์นี้ให้แรงบิดสูงถึง 150 นิวตันเมตร ขณะที่รถเคเครื่องเบนซินทั่วไปมีเพียง 60-70 นิวตันเมตร นั่นคือมากกว่า 2 เท่าแรงบิดสูงหมายถึง ออกตัวได้ง่ายปีนทางชันได้สบายบรรทุกหนักแล้ว ยังวิ่งนิ่งไม่ต้องเร่งรอบสูงสำหรับรถกระบะขนาดเล็ก ที่เน้นงานบรรทุกนี่คือความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ด้านความประหยัดน้ำมันก็เหนือชั้นไม่แอ เพราะกันรถคันนี้ทำได้ถึง 35 กิโลเมตรต่อลิตรขณะที่กระบะเคเบนซินทำได้เพียง 16 18 กิโลเมตรต่อลิตรลองคำนวณดูขับวันละ 100 กิโลเมตร เดือนหนึ่งประมาณ 3,000 กิโลเมตร เครื่องเบนซิน ใช้น้ำมัน 176 ลิตร เครื่องดีเซล ใช้เพียง 86 ลิตร ที่ราคาน้ำมัน 30 บาทต่อลิตร คุณประหยัดได้ 5,340 บาทต่อเดือน หรือกว่า 64,000 บาทต่อปีตลอด 5 ปีประหยัดเกิน 320,000 บาท และยังไม่รวมค่าซ่อมบำรุงที่ต่ำกว่า Toyota ออกแบบเครื่องยนต์นี้ให้มีอายุการใช้งานสูงถึง 500,000 กิโลเมตร ขณะที่เครื่องเบนซินจำนวนมาก เริ่มมีปัญหาที่ 200 000 300 000 กิโลเมตร ตราดีไซน์ภายนอกเน้นการใช้งานจริง กระจังหน้าขนาดใหญ่ ช่วยระบายความร้อนไฟหน้าเลดส่องสว่างชัดกันชนเหล็กแข็งแรงกระบะบรรทุกได้ 350 กิโลกรัมพื้นเหล็กหนาราวข้างสูงมีจุดผูกสัมภาระและไฟส่องกระบะภายในออกแบบเพื่อความทนทาน พื้นพลาสติกแข็งล้างน้ำได้เบาะหุ้มไวนิลช่องเก็บเครื่องมือหลายจุดมาตรวัดแสดงข้อมูลเฉพาะเครื่องดีเซล เทคโนโลยีเด่น เทอร์โบตอบสนองเร็วระบบ Common Rail DPF และ SCR ลดมลพิษ ระบบระบายความร้อนเฉพาะเครื่องดีเซล ข้อดีแรงบิดสูงมาก ประหยัดน้ำมันสุดๆ ทนทานเป็นพิเศษ อายุใช้งานยาวต้นทุนระยะยาวต่ำเหมาะกับงานหนัก ก็ข้อเสียราคาแพงกว่า 200 000 300 000 เยนเสียงเครื่องดังขึ้นเล็กน้อย น้ำหนักเพิ่ม 80 ต่อ 100 กกนี่ไม่ใช่แค่รถกระบะเคคันใหม่ แต่นี่คือ Toyota ที่ทำลายกำแพง 40 ปีและที่รอยัล ไรส์คุณคือคนที่ได้เห็นประวัติศาสตร์นี้ก่อนใครอย่าลืมกดติดตามแล้วไปต่อกับโลกยานยนต์แห่งอนาคตกับรอยัล ไรส์รถยนต์เปลวไฟ